ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน แล้วก็เลขาพรรคนะครับท่านสรวงศ์เทียนทองนะครับขึ้นไปพูดคุยกับสสนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเนื่องจากว่าอาทิตย์นี้ครับจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสามวันก็คือพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับโดยวันพุธครับจะเป็นกฎหมายนะครับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยเองได้ประสานไปยัง พรรคฝ่ายค้านนะครับที่จะ ร่วมในการ พิจารณากฎหมายร่วมกันนะครับในวันพุธนะครับส่วนเป็นวันของวันพฤหัสครับก็จะเป็น รายงานนะครับของหน่วยราชการต่างๆนะครับที่ค้างอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็วันศุกร์ครับเป็นวันประชุมพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับซึ่งในการประชุมวันศุกร์นั้นก็จะเป็นเรื่องประชุมในเรื่องของกฎหมาย ที่ที่อยู่ในวาระเรื่องด่วนของสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยวันพุธนั้นก็จะมีเรื่องประมาณสัก สามสี่ เรื่องนะครับไม่ได้ยาวมาก วันศุกร์นะครับมีกฎหมายที่น่าสนใจก็เป็นพรบอสมนะครับที่อยู่ใน ระเบียบวาระในเรื่องเร่งด่วนของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ เหมือนเช่นเคยครับทางพรรคเองก็กำชับทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสทุกท่านนะครับให้พร้อมเพรียงในการที่จะ เป็นองค์ประชุมนะครับในการประชุมสสในสัปดาห์นี้นะครับเมื่อใกล้ๆเสร็จสิ้นครับท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านแพทองธารชินวัตรก็ได้เข้ามา ร่วมในห้องประชุมด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีท่านชัยเกษมนิติสิรินะครับซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งท่านของพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ได้เข้ามาประชุมด้วยนะครับแล้วก็ได้เข้ามาพบปะพูดคุยนะครับโดยเฉพาะท่านชัยเกษมครับวันนี้ ก็จะเป็นวันพิเศษหน่อยนะครับที่ท่านเองได้ก่อนที่บ่ายสามโมงจะมีการประชุมรวมนะครับท่านชัยเกษมนั้นได้เดินตามห้องย่อยนะครับของภาคต่างๆนะครับเดินทักทายกับสสของพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อเอ่อพบปะพูดคุยเพราะว่าท่านก็ไม่ได้เข้าพรรคมา ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยในห้องใหญ่นะครับแล้วก็แน่นอนครับท่านหัวหน้าพรรคเองก็ได้เข้ามาขอบคุณนะครับสสทุกคนที่มาให้กำลังใจท่านในวันนี้นะครับ แล้วก็เรียนว่าท่านหัวหน้าพรรคเองก็กำชับนะครับว่าเรื่ององค์ประชุมเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็อยากจะให้ทำ หน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มที่นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อสักครู่นะครับเมื่อใกล้ๆสี่โมงเย็นก็มีการปิดประชุมนะครับแล้วก็ได้ ท่านอดีตนายกทักษิณครับก็ได้ เดินทางมาที่พรรคแล้วก็มาอยู่ที่หน้าห้องนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพบปะทักทายกับสสนะครับหลายท่านนะครับก็เป็นทั้งรุ่นใหญ่บ้างรุ่นเก่าบ้างแล้วก็รุ่นเด็กบ้างนะครับก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆในเรื่องของการเมืองนะครับแล้วก็ให้กำลังใจสสให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยด้วยด้วยความขยันขันแข็งใน อาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าเราจะประชุมสามวันนะครับจริงๆก็หลักๆก็ประเด็นประมาณเท่านี้ครับ ส่วนอีกเรื่องนึงครับที่หลายท่านได้ถามมานะครับในเรื่องของมติ ของพรรคที่จะเสนอท่านชัยเกษมนิติสิรินะครับก็เรียนว่าวันนี้พรรคไม่ได้มีมติ นะครับซึ่งผมเรียนว่าไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทยเองเหลือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นก็คือท่านชัยเกษมนิติสิริเพราะวันนั้นวันนี้พรรคไม่มี ไม่มีการต้องขอมติใดๆนะครับแน่นอนครับว่าถ้าเรามีแคนดิเดตสามท่านนะครับเราต้องมาประชุมกันว่าจะเสนอท่านใดเป็นนายกรัฐมนตรีในเมื่อวันนี้ครับเราเหลือแคนดิเดตเหลือเพียงท่านเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมีมติพรรคครับทุกคนเห็นพ้องต้องกันที่ เราจะเสนอท่านชัยเกษมนิติสิรินะครับถ้ามีการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอเรียนว่า กับข่าวที่ว่าจะมีบุคคลท่านอื่นท่านใดนะครับจะ ใช้เสียงของพรรคเพื่อไทยแล้วไปสนับสนุนคนอื่นคงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะเราชัดเจนครับว่าเรามีท่านชัยเกษมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านสุดท้ายของพรรคอยู่นะครับเราจะเสนอท่านชัยเกษมแน่นอนนะครับก็ ประมาณนี้ครับเชิญท่านสื่อมวลชนครับ มีอะไรไม่มีอะไรนะครับครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ปิดก่อนเลย